กระบี่มือหนึ่ง
พี่คมสันขา
ครับผม
วันนี้ทีมงานบอกกับเราค่ะว่าจะพาเราเนี่ยไปพบกับดินแดนแห่งยอดคนอย่างพัทยาค่ะ
อ๋อพัทยาไปสิครับไปสิครับเพราะที่นั่นเนี่ยนะครับมีมือหนึ่งนะยอดคนในแอบซ่อนตัวอยู่มากมายเลยนะครับว่าแต่ว่าคราวนี้จะมีอะไรเจ๋งๆมาให้ชมฮะ
อย่างที่ตลาดน้ำสี่ภาคค่ะคราวที่แล้วเนี่ยนะคะทีมงานของเราเนี่ยพาไปพบกับการชกมวยทะเลจำได้ไหม
อืม จำได้หนุกมากฮามาก
<laughs> คราวนี้นะคะก็เลยจัดอีกหนึ่งโชว์ค่ะเป็นโชว์ของคุณลุงคนหนึ่งค่ะ
อืม โถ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 คุณลุงคนนึงเหรอเปียะเราเลี้ยวแรงก็จะมีเหรอเปียะคราวที่แล้วเนี่ยมวยทะเลทั้งหนุกทั้งฮาเลยนะลุงแกจะไหวเหรอ
อืม ใจเย็นๆพี่คมสารใจเย็น
เฮ้ย
คือจะบอกนะคะว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยนะคะแกสามารถใช้พลังลมปราณของจากมือของแกเนี่ยนะทำให้ขวดแก้วเนี่ยแตกได้
เฮ้ย
และไฮไลท์ของงานนะคะแกสามารถปาตะเกียบได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว
โถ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 คุณลุงเอ้ยเลี้ยวแรงจะมีแล้วครับปาตะเกียบเนี่ยใช้แรงเยอะนะเปียะเอาจริงนะเปียะได้นะอายคุณผู้ชมนะทำได้จริงเปล่า
อ่ะ อ่ะอยากรู้ไหมทำได้ไหม
อยากรู้
งั้นไปพบกับคุณลุงท่านนี้เลยค่ะ
ไปครับ
มือหนึ่งในดวงใจ เขาคือชายหนุ่มห้าสิบแปดกะรัตที่ยังไม่หมดไฟ เขายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง พลังของมือที่แม่นยำ และคำเล่าลือที่ว่าแกมีพลังลมปราณที่มือจนทำให้ขวดแตกกระจุย เพราะเขาคือลุงฝนมือเหล็กพลังลมปราณ วันนี้เป็นอีกครั้งครับที่เราเดินทางมากันที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ที่นี่เป็นสถานที่ทำงานของลุงฝนที่คนผู้ชมเห็นภาพอยู่นี้แหละครับ โอ้โหกำลังเดินทะมัดทะแมงอยู่เลยทีเดียวทักทายชาวต่างชาติยังชวนหัวและคล่องแคล่วเรียกได้ว่าก็มีแกเนี่ยแหละครับที่คอยสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว ขนาดแกอายุมากแล้วนะครับเนี่ยแต่ยังฟิตปังขนาดนี้
เริ่มต้นจากการที่อยากจะช่วยเหลือเด็กนักเรียนไม่มีรองเท้าใส่ครับเราก็อยาก มีเงินซื้อรองเท้าให้เขา ตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็เลยเริ่มต้นคิดเองแล้วก็ฝึกเองครับฝึกเองดูทีวีมั่งครับแล้วก็ได้พบกับผู้มีความรู้ที่เรียกเขาว่าอาจารย์ด้วยครับก็ผสมประกอบกันมาก็เลยเริ่มฝึกมาครับฝึกมาหลายปีแล้วก็เริ่มออกแสดงไปทั่ว
และสำหรับภารกิจแรกในวันนี้แกบอกว่าจะขอ warm up โชว์ step ว่าแกยังฟิตปั๋งโดยการให้เจ้าตัวน้อยอย่างน้องคุณมาวิ่งลอดขาสูงของแกครับโอ้โห ถ้าพลาดขึ้นมาน้องอาจจะบาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะตายได้เลยนะครับ มาแล้วครับฮัชชึบวืดโอ้โอ้โห กระโดดลงมาจากเวทียังกับสไปเดอร์แมน แล้วก็ฮัชชึบ ฮัชชึบ ฮัชชึบลอดไปได้อย่างไม่ยากเย็น ดูสิครับน้องคุณนั้นชิวๆวิ่งรอดขาสูงของป้าป๊าอย่างสนุกและไม่รู้ร้อนรู้หนาวใดๆ ชวบแม่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ โอ้โห แล้วลุงฝนยัง show off ด้วยการเดินทักทายหยอกล้อผู้คนต่ออีกด้วย เอาล่ะครับนอกจากที่ลุงฝนจะสามารถเดินบนขาสูงได้อย่างคล่องแคล่วแล้วแกก็ยังสามารถยืนอยู่บนขาสูงแล้วปาตะเกียบโชว์ความแม่นได้อีกด้วย ลองไปดูกันครับว่าแกจะเจ๋งอย่างที่ว่าหรือไม่ เริ่มเล็งแล้วครับ โอ้โหเข้าไปแล้วดอกที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ยังแม่นยำครับ และดอกสุดท้ายครับเรียบร้อยครับ สุดยอดจริงๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยระยะห่างกว่าหกเมตรแถมลุงฝนต้องยืนบนขาสูงที่มีความโคลงเคลง ไปเห็นไหมล่ะครับว่าแกก็ยังสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับ และตอนนี้เราพักความเทพของแกแล้วไปชมความน่ารักของเจ้าตัวน้อยอย่างน้องคุณกันก่อนดีกว่าครับ น้องคุณนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วๆไปนะครับเพราะน้องคุณก็ช่วยพ่อทำงานด้วยเช่นกัน นักท่องเที่ยวเริ่มมามุงดูครับเพราะว่าตอนนี้น้องคุณกำลังจะโชว์การปาตะเกียบแบบหนูน้อยแต่ว่ามีความรุนแรงแน่นอน โอ้โห ปัก ปัก ปักดูความรุนแรงสิครับปาได้ทะลุฟิวเจอร์บอร์ดเลย แม่นักท่องเที่ยวชอบใจกันใหญ่เลยครับ เอาละครับและตอนนี้กลับมาชมภารกิจสำคัญที่จะหยุดทุกสายตากันดีกว่าครับ ตอนนี้ลุงฝนเจ้าของอายุเกือบหกสิบปีแถมหน้าตาของแกก็ยังกับหลวงจีนมาจากเขาเลียงซานยังไงอย่างนั้น ในวันนี้แกจะมาโชว์พลังมือลมปราณโดยการใช้มือเปล่ากระแทกให้ขวดแก้วแตกเป็นเสียงๆครับ โอ้โหเรียบร้อยครับแตกกระจาย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับเพราะนอกจากจะใช้พละกำลังแล้วยังต้องมีกลเม็ดเคล็ดลับเฉพาะตัวอีกด้วย
ก็สามสิบกว่าปีแล้วใช่ครับที่ทำงานตรงนี้เคยล้มเป็นสิบสิบครั้งครับ ก็แล้วก็บาดเจ็บหนักมากเลยสารพัดที่จะเจ็บมาจุดหมายยังไปไม่ถึงก็เลยต้องทำต่อไปครับ
นี่แหละครับผลจากการฝึกซ้อมและเป็นนัก entertainer คอยสร้างสีสันให้กับผู้อื่นในทุกๆวันอย่างจริงจัง ทำให้ร่างกายของลุงฝนนั้นดูจะแข็งแรงและแข็งแกร่งเกินวัยจนทำให้เขาสามารถยืนหยัด คงความเก่งกาจมาได้จนถึงทุกวันนี้ ทำเนียบกระบี่มือหนึ่งขอจารึกชื่อไว้ครับ ลุงฝนขนมือเหล็กพลังลมปราณ
โอ้ยสุดยอดจริงๆครับเปียครับนะไม่น่าเชื่อเลยนี่ผมบอกเองนะครับว่าผมไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าคุณลุงฝนเนี่ยนะครับอายุต้องหกสิบแล้วอ่ะยังสามารถโชว์โลดโผนได้แบบนี้เมื่อกี้นะมีทั้งเดินขาสูงนะและยังปาตะเกียบได้อย่างแม่นยำยังไงโอ้ลุงครับคมสันต้องขออภัยด้วยนะครับที่เมื่อกี้ดูหมิ่นลุงไปครับน่าทึ่งจริงครับลุงครับ
โอ้เป็นยังไงคะสำหรับเคล็ดวิชาฝ่ามือพลังลมปราณทำให้ขวดแก้วแตกของลุงธรรมดาซะที่ไหนล่ะเห็นไหม
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับเปียะครับแต่ที่ชอบมากๆเลยนะคือลูกชายลุงแก น่ารักนะเออแล้วก็ฉลาดเชื่อฟังคุณพ่อแล้วเห็นไหม แต่งชุดสไปเดอร์แมนมาอย่างกับลูกพี่หนมะพร้าวเมื่อกี้เลยเหมือนกันเปียบเลยอ่ะโอ้แล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อนะมาช่วยคุณพ่อโชว์ปลาตะเกียบด้วยน่ารักมากๆฮะ
โอ้ช่วยกันทำมาหากินขนาดนี้นะคะสืบทอดทายาทกันเลยทีเดียวนี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นที่เป็นเสน่ห์นะคะให้ทั้งชาวต่างชาติและทีมงานของเราเนี่ยเห็นแล้วก็หลงไหลไปพัทยากี่ครั้งกี่ครั้งก็อยากจะไปอีกอ่ะ
อืม ใช่แล้วละครับและด้วยความ Amazing ชนิดที่ไม่เหมือนใครแบบนี้นะครับเราจึงขอยกย่องยกลุงฝนขึ้นแท่นให้เป็นกระบี่มือหนึ่ง
งานไทยๆเนี่ย ประยุกต์กับจินตนาการของผมเอาใส่เข้าไปเติมเติมเข้าไปไม่ใช่ว่า ก๊อปปี้จากตรงนั้นอย่างเดียวแต่ผมจะต่อยอดแล้วก็ใช้จินตนาการของผมเข้าไปครับ
กระบี่มือหนึ่ง